เพราะมองคนไม่ออกจึงต้องเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ผลจากการที่เรามองคนไม่ออกมีอะไรบ้างข้อแรกเลย เสียชื่อเสียงจากการคบคนผิด มีหลายคนเจอแบบนี้ ซึ่งโค้ชจะยกตัวอย่างเนาะ อย่างเช่นในเรื่องของเราแชทออนไลน์ คุยกับหนุ่มต่างชาติ สาวๆชอบคุยใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ เขาอาจจะแบล็กเมลคุณก็ได้ โดยการที่เราอาจจะส่งภาพวาบหวิวหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วเขาก็มาข่มขู่เราในเรื่องของเงินว่าให้เราโอนเงินให้เขา ถ้าเราไม่โอนเงินให้เขา เขาจะเอาเราไปประจาน ดังนั้นนะคะ เราอ่ะก็ต้องเจ็บใจซ้ำๆถูกไหม ในการที่เราประเมินคนไม่ออกตั้งแต่แรก แล้วเราเผลอตัวไปทำแบบนี้ จากการที่เราขาดทักษะในการดูคน โอเคไหม ข้อที่2คือยอมให้คนอื่นมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเรา กลายเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่ว่าจะคิดจะอะไรก็ตามแต่จะมีคนชักใยอยู่เบื้องหลังคอยสั่งคอยบงการจากการที่เฮ้ยก็เราไม่รู้อะว่าเราจะเข้าไปคุยกับคนนี้เราจะคุยยังไง เราไม่รู้ว่าเราจะเจรจาแบบไหน พอเรามองไม่ออกเนี่ยมันเกิดจากทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในตัวเอง ดังนั้นคุณอยากจะตัดวงจรทั้งหมดนี้นะคะ ที่ไม่ให้เกิดขึ้นกับคุณหรือคนที่เคยเกิดขึ้นแล้ว เราต้องพัฒนาให้มันดีขึ้น เรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่เราพบเจอในชีวิตจริงในชีวิตปัจจุบันถูกไหม